นางนวล จะอะไรอาวรณ์กับมันอีกนานไหม ฉันไม่เข้าใจแกเลยจริงๆ
แต่หนูรักเขาแล้วแม่เองอ่ะก็เป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องจากหนูไป แม่ก็รู้อยู่แก่ใจ
หยุดนะนางนวล เพราะแกเป็นลูกฉัน ฉันจึงไม่อยากให้แกใช้ชีวิตลำบากอยู่กับมัน แล้วมันก็ตายไปนานแล้ว
แต่หนูคิดถึงเขาหนูลืมเขาไม่ได้จริงๆ
หยุด ไปได้แล้วคนที่แกควรคิดถึงน่ะคือคุณอดิเทพคนที่คู่หมั้นของแก แกรู้ไหมเขารวยแค่ไหนพ่อเขาเป็นใคร แกไม่อยากสบายทั้งชาติเลยไงฮะ โอเคค่ะไม่รู้เพิ่งนึกออกว่าต้องอัดให้ดู คิดถึงเพลงนี้เหลือเกินนะคะ โอเคนะ อะไรอยากออกกล้องอะไรมึงไม่ต้องออก <laughs> ดูข้างหลังข้างหลัง บ้านเบญจี้ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายโชว์ตุ๊กตา
เธอต้องตาย
ตุ๊กตาผู้ชายใช่